ทักทายสบายดีและ FC ทุกท่าน เพราะว่ามื้อนี้เฮากะสิได้เดินทางออกนาทุกคนเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก ตื่นมาเฮาสิออกไฮ่ออกนา ออกไปกะหาอยู่หากินใส่ท้องเฮานี่ละ ไป เฮาสิเดินทางออกนาก่อน ตอนนี้ก็หลังจากเฮาเดินทางมาแต่บ้านก็ฮอดเถียงนาเฮาละทุกคนเอ้ย เฮาสิเดินทางออกไปหาอยู่หากินก่อน สิได้หยังไปเลาะไปหาเบิ่งเห็ดบดเห็ดหยังแถวนี้ละ มันสิออกบ่ เฮาสิไปก่อน คือทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินกะยังบ่พบบ่พ้อหยัง แต่อากาศมันก็ครึ้มนะมื้อนี้นะ บ่แดด มันบ่ลมหนาว นกหนูปูจี้ก็ถ้ามันมีว่าไม้ พายิงตามกงไม้ง่ายเลย มันครึ้ม มันลมหนาวแบบนี้ เพราะว่ามันบ่มีของกินเด้ มันบ่ได้ไปหากินบง มันรอกินแต่หมากไม้ลูกเดียวเลย ลมหนาวแบบนี้นะ ตอนนี้ก็หลังจากเฮาเดินทางออกหาอยู่หากินก็ฮอดโคกแล้วทุกคนเลย นกหนูก็บ่เห็นเลย เฮาสิเลาะไปหาเบิ่งเห็ดบดก่อน บางทีว่ามันออก ได้เห็ดบดอ่อนเมือแกง โอ้ คักอยู่เด้อนี่ก็ ตอนนี้ก็เฮา หลังจากว่าเฮาเดินทางออกมาหาเลาะเบิ่งเห็ดบดแถวกลางโคกนี่ก็บ่พ้อทุกคนเลย มันบ่ออกบ่ได้ จะบ่เห็นมัน เฮาสิเลาะไปต่อหน้าพุ้นเลย บางทีว่าแต่มันออกนะ เห็ดบด เฮาเลาะไปพบหยังเฮาเอาอันนั้นนะ คือว่าของกินนะ โคกแถวนี้ เยอะหกไปโคกแถวนี้ ถ้ามันแดดจะหาแอวคนแถวนี้บางทีก็ได้ยิงนะ เพราะมันหกเลยใช่ บดนี่บ่ออก บ่พอได้กินแม่นบ่ เลาะไปแถวใดก็บ่เห็น ไม้แบบนี้ โอ้ นี่ทุกคน เห็ดบดนี่ แบบ ออกตามไม้ตามโคก พอดีกินเลยช่ำนี้เลย ตอนนี้คือจากเฮาเอาเห็ดบดครับ ยาแล้วเฮาสิเดินทางไปหาเลาะไปก่อน เพราะว่ายังบ่ได้หลาย ได้น้อยเดียวหนึ่ง ตอนนี้ก็คือเฮาเดินทางเลาะป่าเห็ดตามกลางโคกนี่ยังบ่พ้ออยู่ มันบ่ออกบ่ได้ได ถ้ามันออกนี่เฮาแนมไปก็เห็นเลยได้ เห็ดบดได้ ตามขอนไม้ นี่เลาะหาก็ยังบ่พ้ออยู่ เฮาสิเดินทางเลาะไปหาเรื่อยๆ พอก็ไป เลาะไปบางทีก็มันพ้อก็เป็นเห็ดได้ เฮาสิลัดเอา ลัดเอาตรงนี้ ลัดออกไปเจอพุ้นเลย บางทีว่าพ้อนกพ้อหนูนะ พบเห็ดพบนั่นไป ก็ไปหาอยู่หากินแถวนี้ ทางไปก็หกดี หกทางซื่อๆ บ่พ้อสัตว์ เห็นปลายไม้ตาย เฮาสิเลาะเอาไปเบิ่งเห็ดบดก่อน โอ้ บ่เห็นเห็ดบด โอ้ แม่นบ่ เห็ดบดบ่ โอ้ แม่นบ่เลย เห็ดบดนะ ดอกมันจะแก่เด้ล่ะ โอ้ มันออกตามขอนไม้ โอ้ ถ้าพบเฮาจะเอาจนหมดนะ เห็ดบดนี่นะ เฮาสินำตามลำอันนี้ไปเลาะไปเบิ่งทางกกมันก่อน มันออกหรือมันบ่ออก มีเห็ดนี่พื้นคอ ตัวดอกมันนะ เฮาสิเอาเห็ดบดเมือแกงก่อน เพราะว่าอาหารการกินบ้านเฮา ยังได้เห็ดบดนี่ โอ้ย สุดยอดเลย เฮาสิเมือแกงเห็ดบด เฮ็ดง่ายมื้อนี้นะ โอ้ หายังอยู่เห็ดนะ เฮาสิเอาให้เบิดเลยนะ บัดนี้เจ้าว่าเฮายาสิเดินทางไปเลาะไปหาต่ออีก เพราะว่ามันพบอยู่แล้ว ในบ่อนดอกบ่อนสองก็เอา ตื่มกันนึกมากก็หลาย ขอนเห็ดนี่ แต่มันบ่ออก ไม่ออกเต็มคอดีป่ะ ไอ้เหลืองเนี่ย บ่ออกทุกคนเลย มีอยู่ขอนมันได้ แต่บ่มีเห็ด บัดนี้จากว่าเฮาเดินทางหาอยู่หากินก็เช้าแล้ว ไปตามข้างโคกเฮา เช้าดงก่อน เลาะเฮาแถวดงแถวนี้ บางทีว่าได้ยิงนกยิงหยังสักบาทปุ๊บ ว่าเห็ดบดเท่ากะได้คือพอแกงเลย ได้นกเมือแกงใช้แห้งคัก แกงเห็ดบด เฮาสิเลาะไปหาฟังเสียงนกอยู่ตามดงก่อน ตามกลางดงมันเคยมีนกนะ พบบ่พบก็สิเลาะไปเลย ไปหมดความสามารถสิ อ้อย คือเมือหาแกงเห็ดเฮา เพราะฉะนั้นแม่ท่านไปทา แม่ท่านเพิ่นก็มา เพิ่นทาอยู่ที่ เฮาเลยเดินทางออกไปหาอยู่หากิน ก็ยังบ่ทันฮอดที่อยู่ พอได้แต่เห็ด บัดนี้จากเฮาเดินทางมาหาอยู่หากิน เฮาดงก็บ่พบนกพบหนูไปจัง มานี่เฮาสิลัดไปเบิ่งไส้เฮาก่อน เพราะว่าไส้เฮาก็บ่ได้ยามเหิงเลย จนน้ำแห้งปะ แล้วจากเฮาสิเดินทางไปยามก่อน ตอนนี้ก็หลังจากว่าเฮาเดินทางไปจบเบิ่งไส้เฮาก็ หมอสิฮอดแล้วทุกคนเลย หมอสิฮอดไส้เฮาเลย ไส้ก็ถือปลาแค่ได้ พอได้เมือแกงเห็ดบด หนทางไปก็หก ไปยาก เดินทางไปก็บ่พบทุกพบยุงหยัง คือเฮาเดินทางมาเมืองไชก็ฮอดแล้วทุกคน ผู้ไชเฮานะ เฮาสิลงไปเบิ่งก่อน เหิงแล้วเฮาบ่ได้มายามนะ สิลงไปเบิ่งไชก่อน ว่าเฮาก็มาฮอดแล้ว ถืกหรือบ่แหละ เฮาบ่ได้มายามเหิงแล้ว มีถืกปลาอยู่ มีอยู่บ่ แนวถืกอะ บ่ถืกไชกะ ปลาบ่เที่ยวบ่ ทางนั้นดิ บ่ถืกจักโต บ่ถืกจักหลาง คือเฮายามไชก็บ่ถืก เฮาก็สิเดินทางเมือเถียงนาเฮาก่อน เพราะว่าย่านแม่ทันเพิ่นกะถ้ากินข้าวกินน้ำนำเฮา เฮาได้เห็ดบดแล้วเมือไปแกงเชื่อ มาโบบกิน แต่จะได้เอามาหาได้นกได้หนูก็บ่ได้เลย หากินกะ พอจะได้เห็ดบดเมือกินงายนี่ ไป เฮาสิหาหนทางเมือเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาก็หิวข้าวแล้ว เมือหาแกงเห็ดกินข้าวนะ แต่หนทางเฮาสิเดินทางเมือนี่ก็ฮกอยู่เลย ลัดตามดงตามป่านี่แหละเมือ คือหนทางของเดินทาง มือเถียงนาเขากะ คือว่าเขามาพบนก นกยัง ปีสีแดงใหญ่ตัวแบบควักควักกับปุ่มไม้ เขายิงมิดจัดตรงนั้น เขาจะถือตกค้างนกนะ ฮะเขาจะเอาไปเบิ่งก่อน อ่ะไปก็ เขายิงนกเขาไปเบิ่งก่อน ค้างไม้อยู่ถ้วยนกอยู่พวกค้างเพิ่ม เล่าก่อน นกกด เราจะได้นกกดยังเฮ็ดบดเขาก็ได้ เดินทางมือทีก็ วันนี้จากว่าเขาเก็บนกเก็บเปิดก็ได้แล้วยิงนกก็เขาจะเดินทางมือ เผามือเพราะว่าเขา หิวเขายิงเข้าแล้ว เขาเดินทางมือนี่ไก่ตืบเสียงฮอตเทกหน้ากัน เป็นอุ่มเป็นเผือกพบงูสวิงมันเพย คือเรามานอนยันมันเฮาหั่งตัวเลย พอมันลบหนาวดิจ้ะ พอบ่พบก็เป็นบ่เป็นอย่างเพราะว่าเฮาก็ได้เลยเครื่องอยู่เครื่องกินกัน ทางเดินทางมือเขาก็ฮอดทางแหละ ทางเราจะเดินทางนำทางเมื่อเลย หิวข้าวแห้งแล้ว เมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน คือทางเฮาเดินทางเมือเถียงนาก็ฮอดทางหลวงใหญ่เลย พอฮอดทางหลวงใหญ่ก็เดินทางสบาย แต่เฮาไปก็ทางมันกว้างดี คือทางฮ่อมทางนี้เฮาเที่ยวไป โอ้ย อัตคัดขนาด มันไปยาก ก็มันฮ่อมเด้ ทางมันกว้าง เฮาไปสบาย เปรียบเทียบว่าแบบเดียวกับเฮาดงหาป่าไปทุกคนเลย แต่เฮาดงหาป่านี่ก็ไปก็ หาหนทางไปก็ยาก ของมันดงเลยสิ เขาอ้อมมาหนทางอันนี้ โอ้ย เฮาเดินทางไปสบาย ไปก็ไว หลังจากเฮาไปหาอยู่หากินก็มาฮอดเถียงกันทุกคนเลย คือแม่ท่านนี่ก็ลกขนนกที่เฮายิงได้และนกกดตัวหนึ่ง เฮาสิแกงใส่เห็ดบดเฮาเอามาแหละ กินง่ายนี่ เพราะว่าเฮาก็มาสองเท่าเลยแล้วมื้อนี้นะ เป็นดังไฟอยู่วางไม้นี่ เพราะว่ามันลมพัด บัดนี้ก็เจ้าว่าแม่ท่านเพิ่นก็ลกขนแล้วนะ นกเฮาสิจี้ก่อน เพิ่นคือไปหาตัดตีนเห็ด เฮาสิแกงขี้นกนี่แหละ ง่ายนี่ บ่แดดบ่นาย สั่งหมดลมหนาวแล้ว หนาวแล้ว ไฟลุกคัก คือเสียจี้แล้วไวเนาะ โอ้ คักเลยไฟ อ่ะ บัดนี้แล้วเรียบร้อย เฮาจี่นก เฮาจะขึ้นไปหาผักที่อยู่กินก่อน แกงใส่เห็ดบดเท่านั้นแหละ นี่เอาล้างก่อน แล้วเรียบร้อย เฮาพักนกก็เพราะว่าเฮาเอาเพิกเดียว ทุกมื้อกินอยู่บ้านเพิกหนึ่ง เฮาก็มันอึดมันกินได้ เห็ดเฮาไม่ทันไปตัดตีนแล้วเรียบร้อย ไปสิแกงใส่นกนะ คือชาติมันก็ตำแจ่วใส่แกงนก พอเอาแกงใส่เห็ดบดนำ หม้อแกงนกใส่เห็ดคือพดแล้วทุกคนเลย ลมพัดไผ่อ้อยไปอ้อยมาอยู่ แกงเห็ดนะเชือนกก็สุกเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยปรุงลากินข้าวกินน้ำกันแล้วบัดนี้นะหิวข้าวละ คือแกงก็สุกพร้อมเรียบร้อยทุกคนเลย เอาอยากกินข้าวกินน้ำก่อนมาทุกคนมากินข้าวง่ายนำกันแกงเห็ดเชนกอย่างดีเลย ไปป้ายคัดพิษเลยทุกคนเห็ดบดเลย มาเนื่องจากว่าเขากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่